สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ใครๆก็หันมารณรงค์กันเรื่องภาวะโลกร้อน การเลือกไม่ใช้รถยนต์ส่วนตัวนะคะ นอกจากจะช่วยประหยัดพลังงานน้ำมันแล้วยังช่วยในเรื่องของการลดความร้อนที่เกิดจากการเผาผลาญเชื้อเพลิงด้วยล่ะค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุอันดับต้นๆของการสร้างความร้อนให้กับโลกเลยทีเดียว อย่างวันนี้นกก็มีธุระสำคัญที่จะต้องไปหลายแห่ง นกจึงเลือกใช้บริการรถไฟฟ้า BTS ค่ะ สงสัยตังค์หมดต้องไปเติมบัตรแล้วล่ะค่ะ 400 บาทค่ะ หากคุณผู้ชมชำระด้วยบัตรเครดิตกรุงศรี GE Visa ก็จะได้รับเงินคืน 5% นะคะ พร้อมทั้งรับสิทธิประโยชน์อื่นๆ ได้ที่ศูนย์ข้อมูลนักท่องเที่ยว BTS ค่ะ ผ่านแล้ว แต่มีอีกหนึ่งธุระสำคัญที่นกคงไปทำเองไม่ได้แน่ๆ สงสัยจะต้องฝากน้องจูนให้ดูแลแขกรับเชิญในรายการ Living in Shape แล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จูนก็ยังรับหน้าที่นำสาระดีๆ มาฝากในรายการ Living in Shape เหมือนเคยนะคะ พร้อมกับนี่เลยที่เดินผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ พี่ขา food stylist คนเก่งของเรา ที่ก็จะมารังสรรค์เมนูต่างๆ ที่น่าทานแล้วก็มีคุณค่าให้เราได้ชิมกันด้วย ว่าแต่เอ๊ะทำไมพี่ขาเดินไปเดินมาตลอดเลย ไม่ทำอาหารให้คุณผู้ชมเหรอคะ
อ๋อ ก็วันนี้ทราบจากน้องจูนว่าเราจะมีแขกรับเชิญคนพิเศษ
ค่ะ ใช่แล้ว
พี่ก็เลยจะลงมือปรุงอาหารมื้อพิเศษนี้สำหรับคนพิเศษโดยเฉพาะไงครับน้องจูน
อ๋อ นี่ก็เลยต้องไปเตรียมตัวใช่ไหมคะใช่เลยค่ะพี่ขาบแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยเป็นหนุ่มอารมณ์ดีที่มี
ใช่แล้วครับ
character สดใสมาก
โอเคถ้าอย่างนั้นพี่ขอไปเตรียมตัวในการปรุงเมนูให้กับแขกรับเชิญนะครับ
อ๋อได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกับแขกรับเชิญกันนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราท่านนี้เนี่ย นอกจากเป็นนักชิมตัวยงแล้วเนี่ย ก็ยังชอบทำอาหารด้วย อุ๊ย มาพอดีเลยสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แขกรับเชิญของเรานะคะพี่บีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่บ
วันนี้ผมมีของฝากมาด้วยนะครับ
ี ค่ะ
จริงๆ แล้วผมเคยได้ข่าวมานะครับว่าพิธีกรรายการนี้สามารถที่จะ mix and match อาหารอะไรก็ได้ แล้วก็จริง ๆ แล้วสิ่งที่ผมชอบก็คือพวกผลไม้ ก็เลยขอท้านิดหนึ่งนะครับ ดูซิว่าจะทำได้ไหม ขอโทษนะครับที่ผมแกล้ง
โอเคงั้นปล่อยให้สองคนได้คุยกันไปก่อนเดี๋ยวพี่ขอไปปรุงเมนูก่อนนะครับ
ค่ะ
ได้ครับผม
ได้ค่ะเดี๋ยวเราสองคนเข้าไปเป็นลูกมือ
ได้เลย
เนาะค่ะแทนเราเข้าไปคุยกันก่อนไหมพี่บีอ่ะ
ได้ อ่ะได้ครับ
บัตรเครดิตกรุงศรี GE มากกว่าที่คุณคิด Living in shape in shape. Living in shape in shape. โรซ่าซอสพริกไทยดำ ปรุงอาหารให้อร่อยได้ในขวดเดียว
ก่อนอื่นถามพี่บีดีกว่าว่าพักนี้ไม่เห็นพี่บีในละครเลยอะ
ครับ คือจริงๆแล้วก็เคยคุยไว้ตั้งนานแล้วบอกว่าโอเค บทพงพระเอก
ค่ะ
ไม่รับแล้วมันเลี่ยนแล้วอะไรเงี้ยก็บอกว่าอ่ะขอเป็นบทผู้ร้ายก็แล้วกัน
ค่ะ
พอบทผู้ร้ายก็ไม่มีใครจ้าง
ตอนนี้เนี่ยทำอะไรอยู่คะนอกจากวี
คือตอนนี้ก็ยังเป็น BJ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ค่อนข้างจะทำงานเบื้องหลังเยอะ
เปลี่ยนมาทำเบื้องหลังแทนพูดถึงเรื่องวีเจก่อนดีกว่า
ใช่ ได้
พี่บีเนี่ยนะคะอยู่กับ Channel V มาตั้งแต่แรกๆเลย คือเข้ามาพร้อมๆไล่ๆกับพี่ลูกเกดพี่
ใช่
ก็ยังจัดอยู่แล้วกับงาน VJ รู้สึกว่ายังรักอยู่
ยังจัดอยู่ มันไม่รักไม่ได้อะมันเป็นตัวเองมากที่สุดแล้วอะ
ทำมา10 ปียังนะถึงยัง
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีเห็นไหมทำงานที่ตัวเองรักเนี่ยทำนานแค่ไหนก็ไม่เบื่อ
คุณชอบทักอย่างเงี้ย <laughs> ผมยิ่งรู้สึกแก่ขึ้นแก่ขึ้น
ไม่ ขอทักว่าเมื่อสักประมาณก่อนหน้านี้10
เรื่อยๆ
ปีแล้วเคยเจอพี่บีด้วย <laughs> ปลื้มมาก ไม่อยากจะบอกว่าพี่บีเนี่ยดูเด็กตลอดก็เลยจะถามว่าดูแลตัวเองยังไงถึงยังดูเหมือนเดิมเลยอะคะ
คือ ขอบคุณครับ คือจริงๆแล้วไม่ค่อยได้ดูเรื่องของครีมเรื่องของอะไรเงี้ยแต่ว่าผมจะไปตรงการออกกำลังกาย
ค่ะ
การทานข้าวทานอาหารอะไรเงี้ยที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะแล้วเรื่องออกกำลังกายพี่บีเนี่ยเป็นคนที่เข้าฟิตเนสตลอดเลยเพราะว่าหุ่นไม่เปลี่ยนเลยอะ
ใช่ คือตัวผมเองอะผมเกลียดฟิตเนสมากผมชอบอะไรที่มันเหมือนว่าอย่างเช่นมวยพวก wakeboard พวกอะไรเงี้ย
ที่มันได้แบบทำกิจกรรมจริงๆไม่ได้อยู่ในห้องฟิตเนสใช่ไหม
ชอบ ใช่ ใช่มันเหมือนว่าอยู่กลางแดดเราก็ชอบอย่างนั้นนะแต่ว่ามันต้องมีเวลาก็เลยเหมือนว่าสิ่งเดียวที่เราสามารถที่จะกำหนดเวลาเองได้ก็คือฟิตเนส ก็เลยเล่นฟิตเนสไป
ใช่ พูดถึงเรื่องการรักษาสุขภาพเนี่ยพี่บีเคยมีปัญหาอะไรไหมคะเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเอง
เมื่อก่อนนี้จะเป็นหลังไม่รู้ว่าแก่หรือเปล่านะครับ <laughs> แต่ว่าปวดหลังจะเหมือนว่า
ปวดตั้งแต่เมื่อก่อนก็แสดงว่าปวดแต่เด็ก
ใช่ ถ้าสมมติว่านั่งนานๆอะไรก็จะรู้สึกว่าเริ่มปวดแล้ว
แล้วใช่ไหมเหมือนคนท้องเลยพี่บี
ใช่
จูนเองก็มีปัญหาเรื่องกระดูกพี่บีเมื่อตอนต้นปีเนี่ยเดินแล้วก็ลื่นหกล้มแล้วก็ขาหักอยู่6
ใช่ เหรอครับ
เดือนใส่เฝือกอยู่ประมาณ3 เดือนกว่า4 เดือนแล้วก็อยู่บ้านอีกกว่าจะหายวันนี้นะคะทั้งจูนและพี่บีก็มีปัญหาหรือว่าประสบการณ์เรื่องกระดูกด้วยพี่นกก็เลยมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับกระดูกแล้วก็คำแนะนำมาฝากพวกเราไปชมกันค่ะ
ใช่
ค่ะน้องจูนเราสามารถนะคะที่จะรักษากระดูกของเราได้ด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพราะเมื่อร่างกายเรามีอายุมากขึ้นเนี่ยกระบวนการสร้างมวลกระดูกก็จะลดลง ดังนั้นจึงสำคัญมากเลยค่ะที่จะต้องสะสมแคลเซียมในกระดูกของเราตั้งแต่วัยยังหนุ่มสาว เริ่มตั้งแต่เด็กเลยยิ่งดีนะคะ มีการศึกษาพบว่าอนุมูลอิสระเป็นสาเหตุของโรคข้อต่ออักเสบรูมาตอยด์บริเวณข้ออักเสบรูมาตอยด์นั้นจะมีอนุมูลอิสระที่ปล่อยออกมาจากเม็ดเลือดขาวชนิดนิวโทรฟิล และในบริเวณไขข้อจะมีน้ำหล่อเลี้ยงเพื่อช่วยให้ข้อเคลื่อนไหวได้ราบรื่น แต่เมื่อมีอนุมูลอิสระเข้ามา สารต้านอนุมูลอิสระในน้ำเลี้ยงข้อมีไม่พอที่จะขับไล่ออกไป ก็เลยทำให้เกิดอาการไขข้ออักเสบ และไม่มีวิธีขับไล่อนุมูลอิสระออกไปได้เลย ด้วยเหตุนี้นะคะ เมื่อเกิดอาการไขข้ออักเสบ จึงไม่มีวิธีที่จะกำจัดอนุมูลอิสระออกไปได้เลย ดังนั้นการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์จะช่วยเสริมสร้างข้อต่อและกระดูกของเราให้แข็งแรง เพื่อพร้อมที่จะรับกับทุกกิจกรรมในแต่ละช่วงของวัย ซึ่งในวันนี้นะคะ นกมี list อาหารบำรุงข้อต่อและกระดูกมาฝากคุณผู้ชมด้วย ผักทุกชนิดเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะนะคะบีทรูทผักโขม แห้ว รวมถึงไข่ขาว อาหารทะเล อะโวคาโด กล้วยหอม เชอร์รี่ มะนาว ถั่วเมล็ดแห้ง ขนมปัง ข้าวโอ๊ต ข้าวกล้อง ข้าวขาว wild rice เมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง รวมถึงน้ำส้มสายชูหมักไซเดอร์ น้ำมัน flaxseed น้ำผึ้ง ขิงสด ใบโรสแมรี่ และน้ำเต้าหู้ค่ะ
โอ้โห เรียกว่าอาหารหลาย ๆ อย่างแล้วก็สารอาหารหลายอย่างเลย
ครับ
มีส่วนต้านโรคได้หรือว่าที่เขาเรียกกันว่า food medicine นั่นเอง
ครับ
พูดถึงเรื่องของการทำอาหารนะคะ มาถามพี่บีดีกว่า ว่าเป็นคนชอบทำอาหารหรือเปล่า
จริงๆแล้วชอบนะแต่ไม่ชอบทำความสะอาดอะ
และเมนูที่พี่บีทำส่วนมากเป็นเมนูอะไรคะ
คือผมชอบอาหารอิตาเลียนด้วยเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่ผมทำก็คือพวกอาหาร
เส้นเส้นสปาเกตตี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อิตาเลียนใช่แต่ว่าของผมจะเป็นสูตรพิเศษหน่อยคิดขึ้นมาเองใน
ค่ะ เป็นยังไงคะ
ก็คือว่าผมจะใส่พริกป่นของไทยอ่ะ
อ๋อพริกป่นแดงๆ
ใช่ใส่ลงไปแล้วก็ใส่แฮมใส่อะไรเงี้ยอร่อยครับลองทาน
ผมก็เรียกว่าเป็นเมนูเด็ดของพี่บีก็ลองทำทานดู
อืม
แต่คุยเรื่องอาหารมานานขนาดนี้แล้วหิวแล้วว่า
เริ่มหิวแล้วเนาะ
อยากรู้จังว่าพี่ขาบจะทำอะไรเนาะที่พี่บีเอามา
อืม
อุ้ยพี่ขาบเรียกละเข้าไปดูดีกว่าค่ะ
<laughs> ได้ครับ
ก็วันนี้ทำ2เมนูนะครับ
ค่ะ
Pineapple Salsa
ช่วยทำได้ไหมครับ
งั้นคุณบีช่วยหั
ครับผม่
นเฉียงหมดเลยครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะเราจะต้องทำเนื้อไก่ให้แบนวางเนื้อไก่ให้เต็มหมดเลยฮะ
ค่ะ อ๋ออ่ะช่วย
กับอ่ะ
เอาลงไปเลย
เดี๋ยวช่วยวางครับ
แล้วต้องมีพลาสติกแรปอีกตัวหนึ่งเพื่อไม่ให้มันติด
อ๋อ
อืม ครับ อ่ะ อ่ะครับ
โอเคได้แล้วโอเคงั้นคุณบีหยิบใส่นี่เลย
อ่า
ได้ครับ
โอเคก็ใส่นมสด
อ่ะหมดเลยป่ะคะอ่ะ
ใส่แล้วครับเดี๋ยวผมขย้ำเอาใช่ไหมต้องขย้ำใช่ไหมครับ
ขย้ำเลย อ่ะขย้ำเลยอ๋อนมสดนี่ทำให้เนื้อสัตว์นุ่ม
ขยำ นุ่มนุ่มตามด้วยซอสพริกไทยดำ
ประมาณเยอะแค่ไหนคะ
ประมาณ1 ใน 3แล้วก็ใบไทม์สดนะฮะเพื่อต้องการใส่เป็นเส้นเลยฮะ
บายไทม์ใส่ยังไงคะ เป็นเส้นเลยเหรอคะ
ใช่ฮะใส่เยอะๆเลยฮะ
ใส่เยอะๆเลย
เพราะกลิ่นมันจะหอมตรงเนี้ย
อ๋อ นี่คือใบไทม์
ใช่ฮะ โอเคพอได้อย่างนี้แล้วนะฮะ
อ่ะ
ครับ
แล้วเอาส่วนผสมเนี้ยมาวางแล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยเอาใบไทม์ส่วนที่เหลือเนี่ยนะ
ค่ะ วางให้
วาง
ครบทุกชิ้นจะได้หอม
ใช่ โอ้ก็เดี๋ยวเอาฟอยล์มาปิดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ๆปิดทับข้างบน
ก็เอาเข้าที่เตาอบประมาณ 45 นาที
ค่ะ
ครับ
ก็คือระหว่างที่ทำเนี่ยเราก็มาทำซาลซ่าซอสก่อน
ส่วนผสมที่เป็นซาลซ่านี่ง่ายมากครับก็มีอะโวคาโดมะละกอสับปะรด
ค่ะ
อันนี้มันก็จะมีเปรี้ยวมีหวานแล้วก็มีมัน
มีมัน
พอได้แล้วก็ใส่พริกเกลือแล้วก็อันนี้ก็เป็นขิงขูดนะฮะ
ครับ
ค่ะประมาณแค่ไหนคะ
ใส่ไม่เยอะครับเพราะว่ามันจะเผ็ด
ครับ
เลมอนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ขอรสเปรี้ยวนิดนึงส่วนผสมสุดท้ายนะฮะก็เนี่ยฮะตัวของพาสลีย์สับ
ครับ โอ้
ค่ะ
ชอบ
อ๋อชอบเหรอคะ
พาสลีย์สับ
ชอบมาก
แล้วก็ตัวของสะระแหน่นะฮะ ลองชิมดู
อ่ะพี่บีชิมเลยอ่ะเดี๋ยวจะ
อันไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
อันไหนก็ได้
ขอบคุณค่ะพี่ขับอ่ะพี่ขับชิมด้วย
ครับ
โอ้ยเสร็จแล้วเหรอคะ
ก็ ครับวิธีการจัดเสิร์ฟก็เหมือนกับอาหารที่เป็นพวกสเต็กนะฮะก็มีพวกเนื้อสัตว์แล้วก็มีผักด้วยนะฮะแล้วก็เลือกดูชิ้นที่เราต้องการ
ค่ะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นเสร็จสมบูรณ์ละเป็น pineapple salsa
ครับ โอ
ของแขกรับเชิญของ
หน้าตาสว้ยไหมครับ
ขอบคุณมากครับน่ากิน
เรา
โอเคงั้นลองชิมดูไหม
เป็นไงบ้าง
อร่อยจริงๆนะครับอร่อยจริง
อ่า
Living in shape in shape. Living in shape in shape. ฉ่ำสีสันส่องประกาย Liquid Rouge ใหม่จากมากิยาจชิเซโด
เมื่อกี้นะคะก็ทำเมนูหลัก Pineapple Salsa เสร็จไปแล้วตอนนี้เราก็ต้องมาต่อด้วยของหวานเป็นเมนูอะไรคะพี่ขาว
ๆครับ
ก็เป็นเมนู oatmeal almond pancake งั้นเรามาทำแป้งกันเลยดีกว่าแป้งแพนเค้กไม่มีอะไรมากนะฮะก็
ค่ะ ค่ะ
ตอกไข่2ใบ
ครับ
ต่อไข่ สองใบ
โอเค
อันนี้คือตัวแป้งใช่ป่ะคะ
ครับผมแล้วก็น้ำตาลใส่
ค่ะ
ครับผม
หมดเลย
โอ้โหก็ฉับกระเฉงนะเนี่ย
ครับพอได้ละก็เนี่ยฮะตัวแป้งฮะแป้งอเนกประสงค์
ค่ะ
นะฮะค่อยๆใส่ไปผงฟู
ค่ะ
ครับผม
ผงฟูประมาณหนึ่งช้อนครึ่งช้อนโต๊ะ
นิดนึง ครึ่งหนึ่ง ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวมันอาจจะหนืดไป
คือได้หมด
อ๋อ
ใส่น้ำนมถั่วเหลือง
ค่ะ
ครับ
อันดับถัดมาก็คือเกล็ดข้าวโอ๊ตนะฮะใส่สักครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ตามด้วยลูกเกดลูกเกดเนี่ยมันจะแข็งๆถ้าเราต้องการที่จะให้มันนิ่มต้องเอาไปแช่ในน้ำก่อนแล้วมันก็จะนุ่มขึ้น
ลูกเกด ค่ะ อืม
นี่ก็จะเป็นตัวแป้งแพนเค้กที่ใส่ตัวเกล็ดข้าวโอ๊ตเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับ
อุ้ยหอมจังเลย แค่นี้ก็หอมแล้วนะคะ หอมหวานอ่ะ
ลองชิมดูดิครับ
<laughs> อย่าเลยดีกว่า
ทอดอันนี้เราใช้วิธีการอบเหมือนการทำขนมฮะ
ก็นี่ก็เรียกว่าเป็น food stylist อย่างหนึ่งก็คือ
ใช่
จัดแต่งอาหารให้ดูแปลกแล้วน่ากินขึ้น
ครับเปลี่ยนหน้าตาอาหาร
ครับ
ให้มันดูสวยงามขึ้น โอเคได้กลิ่นหอมมาแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
โชยมาแต่ไกลเลย
อืม
กลิ่นหอมหวานมาก
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราขาดอะไรไปอย่างหนึ่งรู้ไหมฮะผลไม้ที่เรายังไม่ทำเลย
ผลไม้สดอย่างแอปเปิลเนี่ยพี่บีปอกเปลือกป่ะคะเวลาทาน
ไม่ปลอกครับ
ใช่ดีมากเพราะเขาบอกว่าเปลือกแอปเปิลเนี่ยนะคะก็จะมีสารที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์สามารถต้านการอักเสบต่างๆอย่างจูเป็นสิวเนี่ยต้องกินเลย หรือว่าอย่างผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวๆนะคะเบอร์รี่ต่างๆสตรอเบอรี่เนี่ยเขาก็จะมีสารที่วิจัยมาแล้วว่าช่วยลดการอักเสบของข้อต่อและกระดูกชื่อว่าแอนโทไซยานิน
ครับ อ๋อครับผม
เพราะฉะนั้นต้องทานเยอะๆเลยจะได้ไม่ปวดกระดูกไงพี่บี
ใช่จะได้ขาไม่พลิกอีกนะฮะ
เนาะ ใช่
อ่ะ
โอเคพอเราได้ผลไม้เสร็จแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็แพนเค้กนะฮะ
เติมเนี่ยค่ะ ค่ะ
ก็เอาใส่จานนะฮะโอเค
ก็คือถ้าเกิดว่าเราชอบผลไม้แบบไหนก็สามารถใส่ลงไปได้เลย
ครับ ยิ่งผลไม้มีสีสัน
ไหมคะ
มากครับ
ต่างๆมันก็จะยิ่งทำให้อาหารเช้าน่าทานมากขึ้น
ว่าอะไรคะ ค่ะ ได้ข่าวว่าพี่ขาไม่ต้องการผู้ช่วย food stylist คนต่อไปเห็นผลงานแล้วรับไหมคะ
น่าสนใจฮะ
ขอบคุณมากครับ
นี่ยังไม่จบแล้วนะฮะ
ยังไม่จบ
ครับ
ยังไม่จบยังไม่จบ
ค่ะ
โยเกิร์ตรสธรรมชาติ
อืม
ค่ะ
ใส่ตรงที่ไอตัวแป้งแพนเค้ก
ค่ะ
อ๋อ
นะฮะ แล้วก็อันดับสุดท้ายก็เป็นน้ำผึ้งก็ใส่นิดนึงตามที่เราชอบแล้วก็พร้อมที่จะรับประทานได้เลย
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วอันนี้ก็คือชื่อเต็มๆว่าอะไรนะคะ
เป็น oatmeal almond pancake
อืม
เป็นไงฮะหน้าตาสวยงาม
ถ้าสมมติว่าเป็นเมนูของพี่บีเสร็จแล้วจะชื่อว่าอะไร
จะเรียกว่าอะไรอ่ะ
นึกยากใช่ไหมครับ
แพน
จะยาก แพนบี
แพนบีแพนบีก็ได้
โอเคเสร็จแล้วนะคะของหวานแล้วก็เป็นอาหารเช้าที่ดีด้วยแพนบีเดี๋ยวชวนพี่บีพี่ขาไปนั่งกินแพนบีกันดีกว่าเนาะไปชิมกันดีกว่าไปกันค่ะ
ครับ ได้ครับ
โอเคครับ
จริงๆจูนอ่านมาแล้วนะคะพี่บีพี่ขาบว่าในอาหารที่เราทานวันนี้อย่างพริกก็จะมีแคปไซซินช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายต่างๆเราจะได้ไม่ปวดกินพริกเยอะๆหรือว่าในอะโวคาโดนะคะก็จะมีสารที่ชื่อว่ากลูทาทิโอนช่วยบรรเทาอาการเสื่อมของข้อต่อด้วย
ครับ ครับ อาหารที่เราบริโภคไปหรือเหมือนว่ารับประทานไปวันนี้
ค่ะ
รู้สึกว่ามันให้มากกว่านั้นอ่ะไม่ใช่ว่าดูแลแค่เรื่องของกระดูกมันดูแลเรื่องของร่างกายด้วยสัดส่วนอื่นด้วยรู้สึกดี
ใช่เพราะเขาบอกว่าเราเนี่ยไม่ควรประมาทในเรื่องของสุขภาพไม่ใช่ดูแลแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งที่เรามีปัญหาควรจะดูแลโดยรวมทั้งหมดเพราะความสุขที่ดีที่สุดเนี่ยนะคะมาจากการที่เรามีสุขภาพดีใช่ไหมคะพี่ขา
เห็นด้วยครับ
ถูกต้องมีสุขภาพที่ดีแล้วก็อาหาร ที่มีประโยชน์ด้วยครับ
ค่ะ
ครับเห็นด้วยครับแล้วก็
คุณบี
ใช่
อร่อยด้วยครับ <laughs> สิ่งที่สำคัญ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเรามากที่มาสร้างความสนุกสนาน
ครับ
แล้วก็มาช่วยเราทำอาหาร
ถูกต้อง
ครับ
ด้วย แล้ววันนี้นะคะ พี่นกก็ได้ฝากของมาให้พี่บีด้วยนี่เพราะว่าทราบมาว่าพี่บีชอบทานสปาเกตตี้
เอาละครับ โอ้ เดี๋ยวผมขอวางไว้ก่อนอ่ะ
ครับผม
นี่มอบให้เลย
โอ้ โอ้ต้องขอบพระคุณพี่นกด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับน่ารักจริงๆ
ค่ะ มี message มา เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
ช่วง Beauty for Special Event นกมีคำถามจากคุณผู้ชมมาฝากค่ะจะเป็นสาวเก๋รูปร่างดี แต่ขาดความมั่นใจในการแต่งตัวให้ดูหรูหราน่าประทับใจสำหรับสาวที่อยากดูสวยเท่และมีความหรูหราซ่อนอยู่ นกว่าต้องเริ่มจากสไตล์การแต่งหน้าที่ดูคมเข้ม แฝงความเซ็กซี่ในแบบ Handsome Beauty
เทรนด์การแต่งหน้าแบบฤดูหนาวนี่นะคะ ก็คือการแต่งหน้าแบบ Handsome Beauty คือเป็นความสวยเท่ แต่ยังคงมีความหวานเย้ายวนของผู้หญิงอยู่ เทคนิคการแต่งหน้าก็คือเราต้องเริ่มต้นจากการดูแลผิวให้สวยใสและมีสุขภาพดี ต่อไปพี่จะแต่งหน้าแบบ Smoky Eye ก็คือการแต่งตาที่มีความคมเข้ม และก็มีมิติ ลงอายแชโดว์ที่เป็นเนื้อฝุ่นที่หัวตา แล้วก็เกลี่ยไปหางคิ้ว เพื่อสร้างประกายให้กับดวงตา คือโดยปกติคนทั่วไปเวลาแต่ง Smoky Eye ก็จะไม่เขียนคิ้วกัน แต่ว่าเราจะเน้นคิ้วเพื่อให้สวยโดดเด่นคู่กับดวงตาไปด้วย เราควรใช้สีเข้มนะคะ เขียนตั้งแต่หางคิ้ว แล้วก็ไล่น้ำหนัก blend เบาๆ ไปที่หัวคิ้ว ต่อไปเราใช้สีกลางนะคะ ที่หัวคิ้วไหลมาที่สันจมูก เพื่อสร้างเงาให้กับจมูกเรา
เท่าที่พี่ดูน้องแอนนี่แล้วเนี่ยถ้าเป็นชุดดินเนอร์นะคะพี่อยากจะให้ใส่สีดำซึ่งสีดำเนี่ยก็ยังเป็นสีที่ใช้ได้อยู่ความที่มันเป็นดินเนอร์กลางคืนเนี่ยเราแต่งสีดำไว้เนี่ยมันจะทำให้เราดูโดดเด่นพี่อาจจะเพิ่มเสื้อคลุมไปนิดนึงใส่ accessory อย่างรองเท้ากระเป๋าเนี่ยพี่อยากให้ใส่เป็นธีมที่เป็นสี metallic นิดนึง
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนการมีสุขภาพที่ดีจากผลิตภัณฑ์โรซ่าชิเซโดแล้วก็
Absolute Impact 3D Media.
สยามพารากอน MBK แล้วก็ Emporium ค่ะ วันนี้นะคะเราทั้งสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
นกขอชวนคุณผู้ชมมาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆ วิ่งการกุศลให้กับกองทุนเพื่อการศึกษาและวิจัยมะเร็งเต้านมศิริราชมูลนิธิ ได้ทั้งบุญได้ทั้งสุขภาพที่ดีแล้วเจอกันนะคะ
พบกับเราทั้ง3คน
กับเรื่องราวตุ้มๆ
ในรายการ Living in Shape วันเสาร์ที่ 20 ตุลา 7:55 ค่ะ พี่นกเราหนีพี่ขาไปดีกว่าไปทิ้งไว้พี่นก บ๊ายบายนะคะ โอ้โห
ต้อง
แอปแบลด้วย
พยายามทำ
ค่ะ
แอปเบลใช่ไหม
แอปแบล
สุขภาพดีสุดขีด Ultimate Health